นะโมรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทั้งหลายวันนี้อาตมาจะได้นำบารมีสิบ มาอ่านให้ญาติโยมได้รับฟังกันสำหรับบารมีสิบนั้นก็คือธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า หลังจากพระทีปังกรพุทธเจ้าเหล่าพระสาวกหมู่เทวดาและมนุษย์จากไปแล้ว สุเมธดาบสคิดว่าเราจะค้นหาธรรม อันเป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าจึงปูลาดอาสนะนั่งลงเพื่อพิจารณา ก็ทราบว่าบารมีสิบประการ เป็นธรรมที่จะต้องบำเพ็ญเพื่อบรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ หรือว่าเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ได้สั่งสมสืบกันมาคือทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยบารมีขันติบารมีสัจจบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี ขณะที่สุเมธดาบสกำลังพิจารณาบารมีสิบประการดังนี้แผ่นดินใหญ่ไหวสะเทือนสะท้านชาวเมืองต่างก็ไม่สามารถดำรงกายอยู่ได้ ล้มลงราวกับต้นไม้ใหญ่ถูกพายุพัดหักโค่นลง มหาชนตกใจพากันเข้าไปกราบทูลถามพระทีปังกรพุทธเจ้า ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นพระทีปังกรพุทธเจ้าตรัสว่าในวันนี้เราได้พยากรณ์ผู้ใดว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตนะผู้นั้นกำลังพิจารณาถึงธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ ซึ่งทุกพระองค์ ได้อบรมสั่งสมมา พื้นแผ่นดินในหมื่นโลกธาตุพร้อมทั้งเทวโลกก็จึงได้หวั่นไหวด้วยเหตุนั้น เหล่าเทวดาทั่วทุกจักรวาลได้มาประชุมกันบูชาพระสุเมธ บูชาสุเมธดาบสด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นสรรเสริญคุณอันเป็นชัยมงคลด้วยประการต่างๆสุเมธดาบสลุกจากที่นั่งที่ตนนั่งแล้วได้ไปถวายบังคมพระทีปังกรพุทธเจ้า แล้วลากลับไปยังธรรมิกบรรพต ดำรงชีพอยู่ณที่นั้นตลอดจนอายุไข เมื่อสิ้นชีวิตแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก